สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ลงไปดูไซดักกุ้งไม่ได้กุ้งเลยครับผมนะกุ้งไม่เดินนะเป็นธรรมชาตินะของสัตว์ทะเลนะฮะ เคลื่อนที่ไปตามสภาพแวดล้อมมีทั้งมีและไม่มีวันนี้ไม่มี แล้วก็ไปดู อวนปลากระพงไม่ติดปลากระพงครับวันนี้ ติดปลากุเลาหนึ่งตัวแต่ว่าปลากุเลาเนี่ยบาดเจ็บมานะผมดูบาดแผลแล้วเนี่ย บาดแผลที่ท้องเนี่ยสาหัสเลยนะตัดตัดท้องเธอด้วยนะตัดไส้เธอด้วยนะครับผม น่าจะโดนใบพัดเรือนะครับผมนะแต่ว่าเธอก็ยังมีชีวิตอยู่นะเธอก็ว่ายน้ำมาพิงอวนผมนะมาพิงเฉยๆไม่ติดผมสาวอวนขึ้นมา เธอนอนพิงเธอคงบาดเจ็บมากนี่ก็คือหลักธรรมชาติ <laughs> นะปลากุเลาคงจะไม่รู้ว่าใบพัดเรือมัน มันมีคมสามารถตัดได้นะเธอว่ายเข้าไปใกล้แล้วก็โดนมานะครับผม ก็มาเป็นอาหารนะฮะปลอดภัยไร้สารให้ผมนะครับผมนะฮะ ชีวิตก็แค่นี้นะเกิดแก่เจ็บตาย <laughs> นะครับผมใช้ชีวิตก่อนตายให้เกิดประโยชน์แค่นั้นเองครับผมสวัสดีครับผม